ผ่านพ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าที่ผ่านมาสำหรับการประกวดนางงามของเวที Miss Universe 2025 ที่ถูกจัดขึ้นณ Impact Challenger Hall 2 เมืองทองธานีเหล่าสาวงามนะครับกว่า 120 คนก็แสดงศักยภาพความสวยในสไตล์ของตัวเองอย่างเต็มที่ครับ ด้านตัวแทนสาวไทยนะครับอย่างปวีนา ปวีนาซิงห์ทำผลงานยอดเยี่ยม ผ่านเข้ารอบไปเรื่อยๆ จนเข้ารอบ 5 คนสุดท้าย และได้คำตอบนะครับคำถามชิงมงกุฎก็คือแบบว่าเข้าไปด้วยกัน top 5 นะครับ ก็มีไทย มีฟิลิปปินส์นะครับ มีเวเนซุเอลานะครับ เม็กซิโก แล้วก็โกติวัวคุณผู้ชม โกติวัวนะครับ เป็นประเทศที่บอกว่าสวยมาก เป็นแบบว่าผิวสีนะครับ ซึ่งปรากฏว่านะครับวีนานะครับจากประเทศไทยก็ได้เข้าไปจับมือนะครับกับฟาติมานะครับตัวแทนจากประเทศเม็กซิโกคุณผู้ชม ซึ่งการจับมือก็ลุ้นกันมากนะว่าจะใครจะมงลงนะครับ
อืม
สุดท้ายนะครับประเทศที่สามารถคว้ามงกุฎนะครับเป็น Miss Universe 2025 นั่นก็คือฟาติมานะครับจากประเทศเม็กซิโกนั่นเองนะครับนี่เลยกับ top 5 ของปีนี้นะ แต่ละคนก็มาชุดที่บอกว่าอลังการจัดเต็มเป็นอย่างมาก อย่างเม็กซิโกก็มาชุดสีแดงนะครับวีนาก็มาแบบว่าสีฟ้ารวมไปถึงนะครับอีกฟิลิปปินส์ก็มาสีขาวๆสวยมากเช่นกันนะครับ
อืม
แล้วก็เวเนซุเอลาก็สีแดงแรงฤทธิ์คุณผู้ชม หลังจากนะครับมีการประกาศตำแหน่งนะครับวีนานะครับก็ได้ตำแหน่งอันดับหนึ่งใช่ไหมครับคุณผู้ชม เธอก็ทำดีที่สุดแล้ว แน่นอนคนคนนี้นะครับอย่างบอสณวัฒน์ก็ได้เดินมาให้กำลังใจวีนาลูกสาวคนเก่งนะครับ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆครับ นี่เรียกว่าพ่อลูกนะมาให้กำลังใจคุณผู้ชม นี่น่ารักมากดอกไม้ก็น่ารักมากครับ หลังจากนั้นครับก็มีแบบว่าตัวแทนนะครับ หลายๆคนก็เดินเข้ามาหาบอสนะครับรวมไปถึงแฟนคลับนะครับก็มีการให้กำลังใจวีนา แล้วก็คนบันเทิงนะครับ ก็มีการให้กำลังใจวีนาครับมีการ repost รูปแสดงความยินดีนะครับ นี่เลยรวมไปถึงเธอคนนี้นะครับก็คือเจสซี่กิรนานะครับ ก็มีการลง IG Story นะครับคุณผู้ชมนี่เลยมีการแสดงความยินดีนะครับ มีการแปะอีโมจิปรบมือทำมือรูปหัวใจแล้วก็ธงไทยแลนด์นะครับ เพื่อแสดงความยินดีให้กับวีนาด้วยครับ